สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเพจ DK อะไหล่แต่งครับ วันนี้เพจ DK อะไหล่แต่งนะครับ จะมารีวิวให้ชมนะครับ เป็นชุดสุดคุ้มนะครับสำหรับใส่ ยามาฮ่านะครับ Mio Fino Nuvo ตัวเก่าแล้วก็ Nuvo MX นะครับ รุ่น 115 คาบูนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดกำลังอัดนะครับ แล้วก็ชุดไล่ข้างนะครับ เป็นชุดเล็กนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ครบแน่นแน่นอนครับ เรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ ลูกสูบนะครับ ผมใช้เป็นขนาด 54 มิลนะครับ ปาดหัวแล้วก็หลบวาล์ว เว้ากระโปรงให้เรียบร้อยนะครับ เสื้อสูบนะครับ เป็นเสื้อใหม่นะครับ สำหรับคนที่กังวลเรื่องความร้อนนะครับ ทางเราจัดตีปอกหนาๆให้เลยนะครับ ปอกหนา 60 มิลนะครับ แหวนลูกสูบนะครับ กิ๊บล็อกสลักนะครับ ลูกสูบนะครับ ผมจะใช้เป็นเกรดอาร์ตกล่องดำนะครับ จะเป็นเกรดรองแท้เลยนะครับ เพื่อให้ความทนทานนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดชามนะครับ ไล่ทีเดียวก็คือไล่ให้จบครับ เป็นชามแต่งนะครับ ชามแท้เบิกมาทำนะครับ ปรับองศาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนใบพัดนะครับ ผมจะไม่ล้างออกนะครับ เพราะว่าต้องการให้มันระบายความร้อนดีเหมือนเดิมนะครับ สำหรับใช้งานทางไกลก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับ ชุดชามเม็ดนะครับ ปรับองศา ไล่เบาเรียบร้อยนะครับขูดร่อง มีเม็ดให้1ชุดนะครับ สปริงคลัตช์แต่งนะครับ ช่วยในการออกตัวนะครับ ให้ออกตัวทะยานดีขึ้น เร่งดีขึ้น ต่อมานะครับก็จะเป็นแคมชาร์ปแต่งนะครับ ตรงสเปค1ตัวนะครับ มีสปริงวาล์วเสริมตัวในให้อีก1ตัวนะครับสำหรับใส่ ฝั่งไอเสียนะครับ ให้ วาล์วไอเสียปิดได้ สนิทขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ประเก็นชุดบนนะครับ1ชุดนะครับ มีทุกอย่างนะครับที่ต้องใช้ในการประกอบชุดนี้นะครับ พวกซีลวาล์วซีลต่างๆนะครับ ประเก็นดินเสื้อประเก็นฝาสูบนะครับ ชุดนี้นะครับสามารถใช้กับฝาวาล์วเดิมคาบูเดิมได้นะครับ ส่วนค่าประกอบนะครับจะใช้อยู่ประมาณ 300-500 บาทนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ ท่านใดนะครับสนใจอยากจัดสเปคเอง หรืออยากจะเพิ่มรถชิ้นไหนก็ลองสอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับ ทางเพจ Facebook นะครับ DK อะไหล่แต่งครับผม 09-0041-7151 ครับผม